ครับ ไป ที่นี่ที่อะไรนะ แจ่มจริงโฮมสเตย์ ดูสิบรรยากาศสมชื่อจริงๆแจ่มจริง โคตรแจ่มอ่ะ ที่นี่จะมีบ้านพักสองหลัง นู่น ไปไหนอ่ะ สองห้องก่อน นี่ห้องนอนครับ แจ่มจริง ห้องน้ำ
ยังไม่
นี่ห้องครัว
นี่ก็คือห้องครัว
ห้องครัวห้องน้ำ
นี่ก็คือหมา
หมาหลับอยู่ไปเปิดห้องน้ำให้ดูหน่อย ห้องน้ำสะอาดอยู่นะครับ แจ่มอยู่ ที่นี่ดีมาก500 บาท ดูวิว สุดยอด